สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูลักษณะเครื่องที่ปอกหมดนะครับ ก็คือว่า คันนี้ลูกค้าวิ่งมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วมีอาการความร้อนขึ้น แต่ทีเนี้ยเครื่องบางตัวเนี่ยเราปาดฝาซ่อมได้แต่บางตัวปาดไม่ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับยังมองอย่างเงี้ยดูดีนะครับ แต่สังเกตที่บริเวณ ปอกลูกสูบนะครับเห็นไหมครับ คือมันกินปอกจนมันกินไปลึกแล้วครับ สังเกตง่ายปอกที่มันหมดอ่ะคือปอกมันจะเงา นะครับมันจะเงาแวบเลยเงาอย่างนี้เลย ส่วนปอกที่พอเหลือใช้ได้เนี่ย มันจะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีความต่างว่าเนื้อเหล็กที่มันกินเข้าไปกับเนื้อเหล็กที่มันสร้างขึ้นมานะครับ อย่างตัวเนี้ยสูบเนี้ยกินเยอะสุดนะครับ สูบอื่นยังไม่ค่อยเป็นขั้นนะครับ แต่สูบเนี้ยปอกเงาแวบเลยนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนทั้งเสื้อด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเนี่ย กำลังอัดมันก็จะหายนะครับ เพราะว่าแหวนนะครับ มันจะหลวมนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำฝาสูบก็หาเครื่องญี่ปุ่นนะครับ สวยๆ เปลี่ยนดีกว่า อันนี้ก็เป็นนะMazda 2 Diesel นะ ช่วงนี้ก็มีลูกค้าเปลี่ยนเครื่องเยอะไหม
อืม ไม่ต้องถาม
<laughs> นี่นะครับ เปลี่ยนเครื่องนะครับหนึ่ง เปลี่ยนเครื่องสองเครื่องกรองนี่อีกสองตัว นู่นฝั่งนู้นสีดำก็เปลี่ยนเครื่องอีกนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมก็อย่าเพิ่งขับลุยน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะพังแล้วไม่คุ้ม วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน